ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป จะมีการเก็บภาษีจากที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง แต่เจ้าของที่ดินนั้นจะต้องเสียภาษีเมื่อไหร่ และเสียอย่างไร ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนั้นถูกจัดเก็บโดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้แก่ กทม เมืองพัทยา อบต หรือเทศบาล ตามที่อยู่ของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจะต้องเสียภาษีทุกปี โดยใครจะต้องเสียภาษีจากที่ดินแปลงไหน ให้ยึดผู้ที่มีชื่อเป็นเจ้าของครอบครอง หรือทำประโยชน์ในวันที่ หนึ่ง มกราคมของปีนั้น ซึ่งหลังจากที่มีการสำรวจและประเมินประเภทการใช้ประโยชน์ของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะทำการประกาศและเผยแพร่ข้อมูลประเภทการใช้ประโยชน์ของที่ดิน แต่ละแปลงในท้องที่สู่สาธารณะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและโปร่งใส รวมถึงแจ้งไปยังเจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เพื่อให้ตรวจสอบ หากการประเมินนั้นไม่ตรงความเป็นจริง เจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง สามารถยื่นคำร้องขอแก้ไข เพื่อจะได้เสียภาษีไม่เกินกับความเป็นจริง หลังจากนั้นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะประกาศราคาประเมินทุนทรัพย์ และอัตราเก็บภาษีของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแต่ละแปลง และจะส่งใบแจ้งประเมินภาษีให้กับผู้ที่มีหน้าที่เสียภาษี ไปเสียภาษีภายในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี และผู้มีหน้าที่เสียภาษี จะต้องเสียภาษีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือธนาคารที่มีข้อตกลงร่วมกับอปท.ภายในเดือนเมษายนของทุกปี ซึ่งหากเจ้าของที่ดินเห็นว่าจำนวนภาษีไม่ถูกต้อง ไม่เป็นธรรม สามารถยื่นคำร้องกับผู้บริหารท้องถิ่นได้ แต่หากยังไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็สามารถส่งคำร้องไปที่คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ภาษีประจำจังหวัดได้ แต่การยื่นคำร้องจะไม่สามารถยืดระยะเวลาในการชำระภาษีได้ ผู้เสียภาษีต้องจ่ายภาษีภายในเดือนเมษายนของทุกปี เพราะถ้าเจ้าของที่ดินไม่เสียภาษีภายในระยะเวลาดังกล่าว จะถูกคิดเบี้ยปรับไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนภาษีค้างชำระ รวมกับเงินเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องไปทุกเดือน จนกว่าจะจ่ายภาษีครบตามกำหนด และที่ดินที่ไม่จ่ายภาษีจะถูกระงับไม่ให้จดทะเบียนสิทธิ และนิติกรรมกับกรมที่ดินอีกด้วย แต่หากจำนวนภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ต้องจ่ายนั้นสูงเกินไป และสร้างภาระให้กับคนในท้องที่ ในอนาคตกระทรวงการคลังอาจนำข้อมูลรายงานผลการจัดเก็บภาษีที่ได้จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาพิจารณาปรับลดอัตราภาษีในอนาคตลงได้ สุดท้ายนี้การจ่ายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไม่ได้น่ากลัว เพราะหากไม่ได้มีที่ดินมูลค่าสูงจำนวนมาก ก็แทบไม่ต้องจ่ายภาษี อีกทั้งภาษีทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายไปไม่ได้หายไปไหน แต่จะถูกนำกลับไปใช้พัฒนาพื้นที่สร้างความเจริญให้กับที่ดินท้องที่ของผู้เสียภาษีให้ดียิ่งขึ้นต่อไป